เอ็ม จี ห้า นะ สวยๆ แบบนี้เลย ใครที่มองหาอยู่แล้วก็อยากผ่อนสบายๆ นะ เดี๋ยวพาไปดูรถกัน
สวยๆ พรีเมียมแบบนี้นะครับนี่ เอ็ม จี ห้า นะ ใครที่มองหาอยู่นะครับ มาชมได้นะครับ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมนะครับ ขอบ สิบเจ็ด สวยๆ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนี่โหอย่างหรูเลยนะครับพวงมาลัย power multifunction นะครับ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้เกียร์ออโต้พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่สุดเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ สวยๆ เงาๆ นะครับ นี่ใครมองหาอยู่รถผ่อนเดือนละ หกพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ โอ้โห luxury มากๆนะครับ ผ่อนสบายมากๆเลยนะ ใครที่อยากได้รถทำงานนะ ต้องคันนี้จริง ๆนะครับ นี่ ด้านหลังนะ สวยๆ แบบนี้เลยพรีเมียมมากๆนะครับนะอยู่ที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สุรินทร์สาขาปราสาทนะ ใครที่มองหาอยู่แล้วก็อยากได้นะ ตัวนี้ได้ซันรูฟด้วยนะครับซันรูฟสวยๆ แบบนี้เลยนะ นี่ โอ้โห สวยจริงอะ
ใครที่มองหาอยู่นะครับ อยากรถผ่อนสบายๆ อยากได้รถผ่อนสบายๆ เข้ามาที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์สาขาปราสาทสุรินทร์นะครับ ทักหาเซลล์ดนได้นะ แล้วเจอกันที่เบนซ์คาร์เซ็นเตอร์ครับ